เรื่องราวของมดตัวจ้อยที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย แต่เขากลับสร้างวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ จนเผ่าพันธุ์จะไม่ลืมเลือน สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Ants เปิดโลกใบใหญ่ของนายมด ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ ห้าสิบห้า ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ พบความบันเทิงดูได้เพลินๆที่ Cat โฟร์ เค สนุกได้ในรูปแบบของคุณ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ซี เขาคือหนึ่งในมดงานนับหมื่นตัว ที่มีความในใจอะไรบางอย่างอยากจะระบาย โดยคิดว่าตัวเองนั้นไร้ความหมาย และไม่ชอบงานของตัวเองเอามากๆ ซีมักจะตั้งคำถามว่าเขาควรทำมันไหม และความต้องการของตัวเองควรจะปล่อยปละละเลยหรือเปล่า หมอพอได้ฟังคำปรึกษาของซีแล้ว ก็ตอบกลับคนไข้ของตนไปว่าคุณมันไร้คุณค่าอย่างที่คุณคิดจริงๆ ซีได้แต่ก้มหน้ายอมรับก่อนจะมาทำงานในอาณาจักรของมด ซึ่งเต็มไปด้วยมดมากมายอยู่ที่นี้ จะอย่างไรก็ตามในอาณาจักรมดแห่งนี้ มดจะถูกแบ่งเป็นสองประเภท ซึ่งจะถูกคัดเลือกตั้งแต่ยังเป็นตัวอ่อน บางตัวได้เป็นมดงาน และอีกตัวจะได้เป็นมดทหาร ตัวอ่อนนั้นจะถูกฝึกสอนและถูกปลูกฝังว่าตนนั้นคือใคร และมีหน้าที่อะไรบ้าง ถึงแม้มดทุกตัวจะไม่ค่อยแฮปปี้กับหน้าที่ที่ตนได้รับมากนัก เพราะตลอดที่ผ่านมามดงานหลายหมื่นตัวได้รับหน้าที่ขุดอุโมงค์ขนาดใหญ่ยักษ์ และมดทุกตัวก็ไม่ลังเลนัก พวกเขาต่างรู้ว่าหน้าที่ของตนคืออะไร ต่างกันกับซีในตอนนี้ ถึงแม้จะไปบำบัดมาแล้ว แต่คำถามและความคิดในหัวสมองนั้นยังคงไม่แปรเปลี่ยน เพื่อนร่วมงานของเขาคือเอซิกา เธอเป็นสาวมดที่ตัวใหญ่กว่าซีเยอะ และเธอรู้ดีว่าซีนั้นอ่อนแอ เกินกว่าจะมาขุดดินอะไรแบบนี้ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องของซีแค่คนเดียว มันเป็นเรื่องของมดทั้งอาณาจักรที่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองในการสร้างหลุมยักษ์ใต้พื้นดิน นอกจากยกหินและขุดดินแล้ว บางทีเหล่ามดงานจะทำตัวเป็นลูกบอลเพื่อทำลายดินบางส่วนที่อยู่ในอุโมงค์ เอซิก้านั้นบอกว่าเธอนั้นชอบงานของตัวเองมากๆ และแนะนำให้ซีเลิกเครียดและผ่อนคลายกับงานของตัวเองได้แล้ว ในครั้งนี้ที่เหล่ามดต่อตัวกันกลายเป็นลูกบอล จะมีมดจำนวนหนึ่งที่ต้องจับลูกบอลนั้นไว้ หน้าที่นั้นเป็นของซี และเมื่อเขาเครียดจากงานมากเกินไป เขามักจะทำพลาด ครั้งนี้ก็เช่นกัน ท่านนายพลมดใช้สายตาที่ดุดัน จ้องมองเหล่ามดงานนับหมื่นตัว ซึ่งอ่อนแอ ไร้ระเบียบวินัย และไร้ประโยชน์สำหรับเขา โดยที่ท่านนายพลมดนั้นมีหน้าที่ดูแลอาณาจักรทั้งหมด ภายใต้คำสั่งของพระราชินี หารู้ไหมว่าเขาเป็นพวกคนหัวกบฏ และกำลังทำการใหญ่อะไรบางอย่าง ที่จะเปลี่ยนแปลงอาณาจักรมดไปตลอดกาล อีกทั้งท่านนายพลมดยังมีอำนาจควบคุมทหารมดทั้งหมด อีกทั้งยังมีนายพันคัตเตอร์ ขึ้นชื่อว่าทหารมดที่บินได้ และเก่งกาจที่สุดในอาณาจักร หลังจากที่ท่านนายพลสั่งการผู้ดูแลงานให้เร่งสร้างอุโมงค์จนเสร็จ และคนในห้องจากไป ท่านนายพลได้บอกคัตเตอร์ว่าอีกสี่วันเท่านั้น พวกไร้ประโยชน์ก็จะหายไปจากโลก แล้วเราจะมีอาณาจักรที่เข้มแข็ง อาณาจักรที่เราภาคภูมิใจ ท่านนายพลบอกกับคัตเตอร์ว่ากองทัพปลวกนั้นเคลื่อนพลมารบกับเราแล้วเราต้องส่งทหารไปโจมตีที่อาณาจักรของศัตรูคัตเตอร์ไม่เห็นด้วยมันไม่ต่างอะไรกับการส่งไปตายท่านนายพลไม่สนใจเรื่องนั้นเพราะมันคือหนึ่งในแผนของเขาก่อนจะขอรายชื่อทหารจากคัตเตอร์รายชื่อทหารพวกนี้ล้วนเป็นองครักษ์ของราชินีซึ่งไม่ได้รับคำสั่งโดยตรงจากท่านนายพลเขาต้องการจะกวาดล้างทหารของราชินีทั้งหมดเพื่อทำตามแผนที่วางไว้และยึดครองอาณาจักรนี้ท่านนายพลและคัตเตอร์เอาเรื่องนี้นำไปทูลให้กับพระราชินีโดยในทีแรกพระองค์ก็ไม่เห็นด้วยบางทีแล้วการสงครามอาจไม่ใช่ทางออกเสมอไปเราควรจะส่งคณะทูตและเจรจาต่อรองเรื่องพื้นที่แต่ท่านนายพลก็ยืนกรานว่ายังไงสงครามก็เกิดขึ้นทำให้ราชินีปฏิเสธอะไรไม่ได้เพราะถ้าเกิดเป็นอย่างที่ท่านนายพลพูดมาจริงๆปลวกจะบุกเข้ามาในอาณาจักรมดและลูกหลานของมดก็จะตายสิ้นราชินีไม่อาจยอมรับความเสี่ยงนั้นได้ท่านนายพลโค้งคำนับก่อนจะเดินจากไปก่อนที่เสียงเรียกหวานจะดังขึ้นเจ้าของเสียงคือเจ้าหญิงบาลาบุตรสาวของราชินีและว่าที่เจ้าสาวของท่านนายพลทั้งสองนั้นถูกลิขิตให้แต่งงานมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยได้รู้จักหรือพูดคุยอะไรกันเลยเจ้าหญิงบาลาเลยคิดว่าเธออยากมีเวลาคุยกับท่านนายพลก่อนที่จะแต่งงานกันมันคงจะดีกว่ามากถ้าได้รู้จักอีกฝ่ายมากขึ้นแต่ท่านนายพลไม่มีเวลาเขาโค้งคำนับและจากไปแน่นอนว่าเจ้าหญิงบาล่านั้นก็ไม่ค่อยอยากแต่งงานกับท่านนายพลแม่ของเธอเองก็รู้ดีหลายครั้งหลายหนที่ลูกสาวของเธอมาถามว่าทำไมต้องแต่งกับท่านนายพลด้วยเพราะเจ้าหญิงบาล่านั้นไม่ชอบผู้ชายอย่างท่านนายพลเอาซะเลยแต่แม่ก็มักจะให้คำตอบแบบเดิมว่าเราต้องแต่งงานกับท่านนายพลเท่านั้นทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองตัดภาพมาที่ยามค่ำคืนของพวกมดพวกเขาจะมาสนุกกันที่บาร์หลังจากที่ทำงานมาหลายชั่วโมงซีมีเพื่อนซีเป็นมดทหารตัวลำบึกเขาคือวีรู้จักกับซีมาตั้งแต่เด็กและรู้ดีว่าซีมีปัญหาทางใจและความสับสนในตัวเองโดยที่ซีนั้นอิจฉาวีไม่น้อยเพราะการเป็นทหารมดไม่ต้องมานั่งขุดดินทำงานน่าเบื่อแบบเขาวีเองจึงตอบกลับแต่พวกมดงานอย่างนายได้ทำงานกับพวกสาวๆตลอดเวลาจะอย่างไรก็ตามซีคิดว่ามันต้องมีที่ที่ดีกว่านี้มดทหารแก่ตัวข้างๆซึ่งกำลังดื่มจนได้ที่ตอบกลับเด็กหนุ่มอย่างซีไปว่ามันมีอยู่แล้วฉันเคยไปมาหนหนึ่งในตอนนั้นพวกเราลาดตระเวนและฉันจงใจออกจากแถวเพราะอยากจะรู้ว่าข้างนอกมีอะไรก่อนที่ฉันจะได้เจอกับอาณาจักรของแมลงที่นั่นสงบสุขและมีอาหารมากมายกองอยู่บนพื้นทุกคนไม่ต้องทำงานทำสิ่งที่อยากจะทำนายจะได้เป็นตัวของนายเองที่นั่นก่อนที่ผู้เล่าจะเริ่มอาละวาดเพราะเมาจนเกินเหตุมีทหารคนหนึ่งมาจับตัวไว้พวกเขาต่างรู้ว่ามดตัวนี้สติไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ก่อนที่มดแก่จะจากไปได้บอกกับมดหนุ่มอย่างซีไปว่านายต้องไปที่หินใหญ่และผ่านแม่น้ำไป นายจะเจอกับอาณาจักรแมลงเป็นในตอนเดียวกันกับที่มีแขกหน้าใหม่เข้ามาเธอคือเจ้าหญิงบาร่าซึ่งได้แอบมาผับตอนกลางคืนครั้งแรกเธอถอดมงกุฎเพราะไม่อยากให้ใครรู้และจะไปสนุกให้เต็มที่ในคืนนี้ถึงแม้ผู้ติดตามจะไม่ค่อยเห็นด้วยนักเพราะไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่ไม่นานดนตรีก็ดังขึ้นพวกมดทุกตัวไปเต้นรำกันซึ่งต่างมีท่าทางการเต้นเหมือนกันหมดมันอาจไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรพวกเขาถูกฝึกสอนให้เต้นอยู่แบบเดียวซีในตอนนั้นไม่ไปร่วมวงด้วยและนั่งผิดหวังกับตัวเองก่อนที่เจ้าหญิงจะเข้ามาเพื่อขอมดงานอย่างซีไปเต้นรำอีกฝ่ายไม่ปฏิเสธทันทีเมื่อเห็นความงามของหญิงตรงหน้าเขาทักถามไปว่าฉันไม่เคยเห็นเธอเลยบาร่าตอบกลับว่าเธอคือคนงานใหม่ทั้งสองเริ่มเต้นกันแต่ซีเลือกที่จะเต้นไม่เหมือนใครท่าทางของเขาดูแปลกตาแต่ก็น่าตื่นเต้นมากเมื่อมันคือสิ่งที่แปลกใหม่บาร่าเองก็รู้สึกถูกใจสุดๆก่อนที่ซีนั้นจะเผลอไปชนทหารมดคนหนึ่งจนเขานั้นมีเรื่องและจากที่มีเรื่องกันแค่คู่เดียวก็กลายเป็นมีเรื่องกันยกหมู่ในตอนนั้นซีเห็นมดสองตัวเรียกร้องหาเจ้าหญิงบาร่าทำให้เขาได้รู้ว่าหญิงสาวที่เต้นรำกับเขาเมื่อกี้คือเจ้าหญิงซีไม่รอช้าที่จะถามอีกฝ่ายว่าเราจะเจอกันอีกไหมเจ้าหญิงนึกคิดอยู่สักพักท่ามกลางความวุ่นวายที่เกิดขึ้นรอบข้างก่อนจะตอบกลับมดงานอย่างซีไปว่าคงไม่มีวันได้เจออีกแล้วเธอจุบลาและจากไปในรุ่งเช้าวันต่อมาซีรู้สึกคึกคักเป็นพิเศษในการทำงานพอตกกลางคืนก็มานั่งรอเจ้าหญิงจนเหลือเขาเพียงคนเดียวในร้านเจ้าหญิงคนนั้นก็ไม่โผล่มาเลยมันเป็นเพียงความหวังลมๆแล้งๆพนักงานได้มาบอกว่านายควรกลับได้แล้ววันนี้ทหารมาน้อยมากพวกมันควรจะไปนอนกันหมดเพราะพรุ่งนี้มีเข้าเฝ้าพระราชินีในตอนนั้นซีคิดอะไรบางอย่างออกมันเป็นเรื่องที่บ้ามากๆในกลางดึกคืนนั้นซีตัดสินใจไปหาวีเพื่อมาขอสลับตำแหน่งกับเพื่อนเขาอยากจะไปงานเดินสวนสนามเพราะเขาจะได้เจอกับเจ้าหญิงอีกครั้งเพื่อแลกกับการที่วีสลับตำแหน่งคนขุดหินกับเขาวีจะได้ทำงานกับสาวๆวีบอกว่านั่นเป็นไปไม่ได้นายต้องเป็นบ้าไปแล้วถ้าเกิดมีใครรู้เรื่องนี้ขึ้นมามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ในตอนที่พวกเขาทั้งคู่กำลังพูดคุยซุบซิบกันเสียงเบามดทหารที่อยู่รอบข้างก็แอบฟังอยู่ไม่ต่างอะไรจากป้าข้างบ้านเลยจะอย่างไรก็ตามสุดท้ายซีก็ขอร้องอ้อนวอนจนวีนั้นปฏิเสธไม่ได้และยอมรับข้อตกลงนั้นไปทำให้ในรุ่งเช้าวันต่อมาซีได้เข้ามาในกองทัพและได้เจอกับเจ้าหญิงจริงๆเขาโบกมือทักทายท่ามกลางกองทัพมดทหารนับพันตัวแต่เจ้าหญิงไม่แม้จะสนใจหรือว่าเห็นซีเลยมดแก่ตัวหนึ่งที่อยู่ข้างๆกล่าวทักทายซีอย่างสุภาพและบอกว่าตนนั้นชื่อบาเบทัสไม่นานผู้บัญชาการก็ปรากฏตัวพร้อมบอกทหารมดทั้งหมดว่าสงครามจะเริ่มขึ้นเดี๋ยวนี้และสั่งให้ทหารเคลื่อนทัพไปด้านหน้าเพื่อบุกโจมตีรังของพวกปลวกซีรู้สึกกลัวมากๆและเข้าใจผิดไปเองว่าวันนี้จะมีแค่การเดินสวนสนามเพราะความจริงแล้วมดทหารทุกตัวก็เพิ่งจะรู้พร้อมกับเขานี่เองจะอย่างไรก็ตามมดทหารทุกตัวนั้นถูกฝึกมาให้พร้อมกับสนามรบทุกเวลาแต่สำหรับซีแล้วไม่ใช่บาเบทัสบอกกับเขาว่าฉันจะดูแลนายเองอย่าห่วงไปเลยไอ้ตัวเล็กฉันรู้ว่านายไม่ใช่คนของเรา ก่อนที่กองทัพทหารมดนับพันตัวจะเคลื่อนพลไปยังหน้ารังปลวกและบุกโจมตีอย่างสายฟ้าแลบพวกปลวกเองก็ตั้งรับแล้วเหมือนกันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สงครามจะเริ่มขึ้นมดนับพันโจมตีปลวกนับร้อยสงครามที่ป่าเถื่อนเริ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้พวกปลวกตัวใหญ่กว่ามากและพ่นสารสีเขียวซึ่งเหนียวมากได้ด้วยทำให้ถึงแม้พวกมดจะมีจำนวนที่เยอะกว่าแต่ก็ถือว่าทั้งสองฝ่ายนั้นสูสีในตอนที่ซีกันมันถูกเล่นงานจากด้านหลังบาเบทัสก็มาช่วยเขาไว้บาเบทัสเป็นลูกทหารที่มีฝีมือและเขาเก่งกาจกว่าใครอย่างเห็นได้ชัดซีในตอนนั้นก็ได้แต่วิ่งหนีในขณะที่ทหารคนอื่นเสียสละชีวิตเขาเผลอวิ่งเข้าไปในโพรงใต้ดินและปลวกก็มาตายหน้าทางออกของเขาทางฝั่งวีนั้นก็มาทำหน้าที่แทนซีเพื่อนรักนั่นทำให้เขาได้เจอกับเพื่อนสาวของซีอีกฝ่ายดูสนใจวีมากๆจากร่างกายที่กำยำและกล้ามอกที่แน่นบึกทำให้วีฮอตสุดๆวีเองก็ดูสนใจอีกฝ่ายเหมือนกันพอรุ่งเช้ามาถึงแสงพระอาทิตย์ไม่สาดส่องเพราะหมอกนั้นปกคลุมท่ามกลางสมรภูมิรบที่เหลือเพียงแต่เศษซากผลลัพธ์ของสงครามคือการสูญเสียทั้งสองฝ่ายเมื่อปลวกและพวกมดนั้นต่างตายกันหมดเหลือเพียงแค่ซีที่ดันรอดชีวิตมาได้บาเบทัสในตอนนั้นเหลือเพียงแค่หัวและเขาใกล้จะไปแล้วจึงได้บอกบทเรียนเด็กน้อยไปว่านายยังมีโอกาสไม่เหมือนกับฉันนายจงอย่าเดินตามกฎไปทั้งชีวิตลองคิดด้วยตัวเองก่อนก่อนที่บาเบทัสจะจากไปทหารนายหนึ่งกลับมารายงานท่านนายพลถึงผลลัพธ์ของสงครามพวกปลวกถูกกำจัดแต่พวกทหารมดเองก็เช่นกันเหลือรอดเพียงคนเดียวคือซีทหารตัวน้อยที่ท่านนายพลไม่อยากจะเชื่อสายตาจะอย่างไรก็ตามซีถือว่าเป็นวีรบุรุษที่รอดชีวิตจากสงครามมาได้เวลาเพียงนิดเดียวข่าวเรื่องนี้แพร่สะพัดไปทั่วอาณาจักรถึงเรื่องผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือซีทุกคนต่างแสดงความดีใจซีเปรียบเสมือนความหวังของเหล่ามดทางฝั่งวีในตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจมากๆที่ในวันนั้นเขาสลับงานกับซีไม่คิดว่าซีจะต้องไปตายในสนามรบเลยแต่พอเดินมาได้สักพักสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าก็คือเพื่อนของตนยังคงอยู่และกลายเป็นวีรบุรุษไปแล้วเขาดีใจสุดๆและด้วยวีรกรรมอันกล้าหาญนี้ทำให้ซีได้เข้าพบพระราชินีเขาได้เจอกับเจ้าหญิงอีกครั้งจึงได้กล่าวทักทายเธอและพยายามให้เธอจำเขาได้เจ้าหญิงใช้เวลาอยู่สักพักก่อนที่เธอจะจำมดงานอย่างซีได้แต่ตัวเจ้าหญิงก็เผลอหลุดปากว่าไปเจอซีในผับนั่นทำให้ทุกคนสงสัยว่าซีเป็นมดงานไม่ใช่ทหารมดและเจ้าหญิงเข้าไปในผับทำไมอีกทั้งยังไปเต้นรำกับซีอีกด้วยท่านนายพลและพระราชินีไม่พอใจมากๆและเรื่องนั้นซีจะถูกทำโทษอย่างแน่นอนซีจึงสติแตกและคว้าตัวเจ้าหญิงออกไปจากอาณาจักรโดยบังเอิญเจ้าหญิงไม่พอใจมากๆและถามซีไปว่าจับเธอมาทำไมว่าผมรักคุณและผมไม่ได้ตั้งใจจับคุณมามันเป็นอุบัติเหตุผมแค่ซุ่มซ่ามและคนเข้าใจผิดกันไปเองเท่านั้นเจ้าหญิงบอกมดงานอย่างซีว่ารู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้างคืนนั้นฉันแค่ไปสนุกก่อนจะเรียกหาทหารที่กำลังมาแต่แล้วสิ่งปลูกสร้างหนึ่งก็ปรากฏพวกมดไม่รู้ว่าคืออะไรแต่เรารู้จักกันดี มันคือแว่นขยายที่สามารถสะท้อนแสงพระอาทิตย์และทำให้มดตัวจ้อยนั้นกลายเป็นผุยผงได้เลยพวกมดหนีกันไปคนละทางเจ้าหญิงและซีหนีไปทางเดียวกันแน่นอนว่าซีจะไม่กลับไปที่อาณาจักรเพราะเขาจะถูกตัดหัวอย่างแน่นอนแต่ก็จะไม่รั้งเจ้าหญิงไว้ถ้าเจ้าหญิงอยากกลับก็กลับได้เลยเขาจะไปยังอาณาจักรแมลงเจ้าหญิงตอบกลับว่านั่นไม่มีจริงแต่ซีก็พูดต่อไปว่ามันไม่สำคัญว่าจะมีไหมอย่างเดียวที่ผมเหลืออยู่คือความเชื่อและผมจะลองมุ่งมั่นเชื่อในตัวเองสักครั้งเจ้าหญิงเองก็ไม่ง้อในตอนที่เธอกำลังเดินกลับอาณาจักรก็ดันไปเจอกับตั๊กแตนตัวใหญ่ยักษ์นั่นทำให้เธอเลือกที่จะไปกับซีเพราะความปลอดภัยอย่างน้อยเธอก็ไม่ได้ตัวคนเดียวในแดนนอกอาณาจักรที่กว้างใหญ่นี้ทางฝั่งพระราชินีก็สั่งให้ผู้บัญชาการนั้นหาตัวเจ้าหญิงมาให้ได้จะอย่างไรก็ดีข่าวลือเรื่องซีและเรื่องเจ้าหญิงที่ถูกจับตัวไปนั้นแพร่สะพัดไปในไม่กี่ชั่วโมงถึงแม้มันอาจจะดูเวอร์ไปหน่อยแต่มันคือเรื่องปกติของการเม้ามอยเมื่อวีได้รู้ว่าทุกคนกำลังสงสัยเรื่องซีจึงบอกกับทุกคนไปว่าตนเป็นเพื่อนกับซีซีทำงานเป็นมดงานทุกคนก็ไม่เชื่อเป็นมดงานจะเป็นทหารได้ยังไงมดงานทำอะไรไม่ได้นอกจากขุดดินพวกเราไม่มีทางเลือกแอสเทกาหรือแอสก็ตอบกลับลามดงานไปว่าซีนั้นไม่เหมือนกับพวกเราถ้าซีต้องการอะไรเขาก็จะไปหามันเลยเขามีความกล้าและทำสิ่งที่ใจต้องการมดทุกตัวพอรู้แบบนั้นก็ต่างตกใจกันมากๆนี่จะบอกว่าพวกเราไม่ต้องทำงานแบบนี้ก็ได้งั้นหรอเมื่อการพูดคุยนี้ถูกเล่าปากต่อปากจากพวกมดทำให้พวกเขาเลือกที่จะไม่ทำงานกันทั้งหมดทางฝั่งซีในตอนนั้นก็ได้เจอกับโขดหินอันใหญ่แบบเดียวกันกับที่ตาแก่ก่อนหน้าบอกมาเจ้าหญิงก็บ่นตลอดทางว่าเธออยากจะกลับอาณาจักรแต่ซีไม่สนใจเลยเขามุ่งมั่นมากๆเป็นครั้งแรกที่ทำกับตัวเองคือลองเชื่อในตัวเองสักครั้งแทนที่จะเชื่อคนอื่นและทำตามเขาซีถามกับเจ้าหญิงไปว่าผมขอถามคุณตรงๆคุณอยากแต่งงานกับท่านนายพลจริงหรอและคุณอยากจะคลอดลูกนับล้านตัวจริงหรือเปล่าลองให้โอกาสข้าสักครั้งถ้าโลกแห่งแมลงนั้นไม่มีอยู่จริงข้าจะพาท่านกลับไปยังอาณาจักรเจ้าหญิงตอบตกลงก่อนที่พวกเขาจะเริ่มออกเดินทางสู่แม่น้ำที่ทอดยาวด้วยเรือใบไม้ลำเล็กจิ๋วในคืนนั้นเองพวกมดงานก็ประท้วงแต่ผู้บัญชาการรู้ดีว่าตนต้องทำอะไรเขาบอกกล่าวมดงานทุกตัวว่าถ้าคุณยกย่องซีมากนักช่วยบอกผมหน่อยว่าซีอยู่ที่ไหนเขาคิดถึงแต่ตัวเองแต่ถ้าพวกคุณคิดถึงส่วนรวมและทำอุโมงค์ให้เสร็จทันเวลางานจะน้อยลงเสบียงจะมากขึ้นผมรับปากได้เลยในงานเปิดอุโมงค์คนงานทุกคนจะได้กลายเป็นแขกเกียรติยศมดงานพอฟังแบบนั้นก็ฮึกเหิมและเชื่อคำท่านนายพลอย่างง่ายดายในรุ่งเช้าวันต่อมาซีและเจ้าหญิงก็ได้เจอกับโลกแห่งแมลงจริงๆมีอาหารมากมายอยู่บนพื้นถึงแม้มันจะอยู่ในภาชนะก็ตามพวกเขาได้เจอกับผึ้งสองตัวทั้งสองดูใจดีมากๆแต่พูดคุยกันได้สักพักสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่ยักษ์ก็ปรากฏตัวและพรากผึ้งตัวเมียไป ถึงแม้มดตัวจ้อยทั้งสองพยายามจะหนีแต่ก็หนีไม่พ้นพวกเขาติดอยู่กับอะไรบางอย่างที่เหนียวหนึบในช่วงเวลาใกล้ตายนี้เองเจ้าหญิงก็บอกกับซีว่าที่ซีพูดกับเธอเมื่อวานนั้นมันซึ้งใจมากๆและเธอเริ่มจะชอบซีขึ้นมาแล้วแต่น่าเสียดายที่ต้องมาตายซะก่อนตัดภาพมาที่อาณาจักรวีถูกจับตัวมาซ้อมและทหารขู่จะฆ่าแฟนสาวของเขาเพื่อให้วีบอกว่าซีจะไปที่ไหนวีไม่มีทางเลือกจึงยอมบอกไปตามตรงว่าซีนั้นอยากจะไปยังอาณาจักรของแมลงท่านนายพลรู้ดีว่าที่นั่นมีอยู่จริงจึงสั่งให้คัตเตอร์ไปตามตัวเจ้าหญิงกลับมาและฆ่าซีทิ้งซะทางฝั่งซีและเจ้าหญิงในตอนนั้นปรากฏว่าพวกเขาทั้งสองรอดชีวิตมาได้และได้เข้ามาในดินแดนแมลงของจริงมีอาหารมากมายอยู่ทั่วพื้นแมลงมากมายอยู่ที่นี่ไม่มีใครมากำหนดหรือสั่งให้พวกเขาต้องทำอะไรซีและเจ้าหญิงสนุกกันมากๆพวกเขากินน้ำซูซ่าด้วยกันมันคือน้ำโค้กและแท้จริงแล้วดินแดนแมลงนี้คือถังขยะอาหารมากมายที่กองอยู่ทั่วพื้นคือขยะที่ทิ้งมาจากมนุษย์แต่นั่นไม่สำคัญเลยมันเปรียบเสมือนสวรรค์ของพวกเขาทั้งสองมีความสุขกันมากๆเมื่อได้รู้จักกันมากขึ้นเล่นสนุกด้วยกันและนั่งจับมือกันในคืนนั้นเองพวกแมลงก็มาล้อมกองไฟในตอนที่ซีกำลังไปเติมฟืนเจ้าหญิงก็ถูกจับตัวไปเจ้าหญิงบอกกับคัตเตอร์ว่าซีนั้นตายไปแล้วเธอโกหกเพราะไม่อยากให้คนรักของตนต้องมาตายเพราะเธอซีพอรู้ว่าเจ้าหญิงถูกนำตัวไปที่อาณาจักรเขาก็ต้องหาทางกลับไปให้ได้ผึ้งตัวก่อนหน้านี้ที่เสียภรรยาไปก็อาสาจะไปส่งเขาเจ้าหญิงถูกนำตัวมาที่ห้องของผู้บัญชาการในตอนที่แผนของผู้บัญชาการนั้นกำลังจะเริ่มขึ้นเขาสั่งทหารให้ขังเจ้าหญิงไว้ที่นี่ก่อนจะเริ่มแผนการสุดชั่วร้ายของเขาไม่นานซีก็เข้ามาและได้รู้มาจากทหารเฝ้ายามว่าวันนี้มดงานต้องไปร่วมงานเปิดตัวอุโมงค์ซีเองก็ใช้ไหวพริบความลื่นไหลของตนในการแอบเข้าไปหาเจ้าหญิงจึงได้รู้ถึงแผนการชั่วร้ายของผู้บัญชาการเขาตั้งใจให้มดงานขุดอุโมงค์ขนาดใหญ่ขึ้นมาและขุดต่อไปจนไปถึงแอ่งน้ำทำให้น้ำทะลักมดงานทุกตัวต้องตายนี่คือจุดประสงค์ของผู้บัญชาการซึ่งต้องการครองอาณาจักรนี้และเปลี่ยนแปลงอาณาจักรทั้งหมดให้กลายเป็นอาณาจักรที่มีแต่มดที่แข็งแกร่งเท่านั้นมดงานอย่างซีต้องถูกกำจัดและหายไปจากโลกเมื่อทั้งสองรู้แผนก็รีบไปที่อุโมงค์ทันทีแต่ก็เหมือนจะสายเกินไปเพราะผู้บัญชาการได้สั่งให้คัตเตอร์ปิดตายอุโมงค์ถึงแม้ในตอนนี้คัตเตอร์นั้นจะไม่ค่อยมั่นใจวันนี้เป็นความคิดที่ดีแต่เขาก็ขัดคำสั่งผู้บัญชาการไม่ได้ไม่นานประตูทางออกก็ถูกปิดลงและน้ำก็ทะลักเข้ามาโดยเร็วมดทุกตัวแตกตื่นและมากระจุกอยู่ในที่เดียวกันในตอนที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังซีบอกว่าพวกเรามีทางออกโดยเรานั้นจะต่อตัวเป็นบันไดเพื่อขึ้นไปด้านบนอีกทีถ้าเราทำอุโมงค์ขนาดใหญ่นี้ขึ้นมาได้การทำบันไดคงไม่ใช่เรื่องยากอะไรถ้าเราเชื่อในตัวเองและแล้วมดทุกตัวก็เริ่มทำตามที่ซีบอกก่อนที่พวกเขาจะทำสำเร็จซีขึ้นมาบนพื้นดินและขอความช่วยเหลือจากมดด้านบนผู้บัญชาการในตอนนั้นจะเตะซีลงไป แต่คัตเตอร์ก็มาขัดขวาง เขาคิดว่านี่ไม่ใช่ความคิดที่ดี และจะไม่ฟังคำสั่งของผู้บัญชาการบ้าอำนาจอีก ผู้บัญชาการนั่นเองได้ผลักซีลงไปด้านล่าง ซีจมน้ำแต่เขาก็ตาย ทหารทุกตัวเริ่มช่วยมดขึ้นมา ในขณะที่คัตเตอร์ดำน้ำลงไปช่วยซี ในตอนที่ทุกคนคิดว่าเสียซีไปแล้ว เขากลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าหญิงจูบซีด้วยความดีใจ และในตอนนี้เธอไม่สนแล้วว่าจะต้องแต่งงานกับใคร ถ้าจะแต่งงานกับคนที่เธอรักเท่านั้น ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองได้ หลังจากนั้นซีและเจ้าหญิงสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่ ให้ดีกว่าที่มันเคยเป็น และความจริงคือสถานที่ต่างๆที่ร่วมผจญภัยกันมานั้น อยู่ห่างไปไม่ไกล แต่มันก็คุ้มค่าสำหรับการเปลี่ยนแปลงรังมดที่น้อยนิดที่ตั้งอยู่บนโลกอันกว้างใหญ่ ทั้งหมดนี้คือ Ants เปิดโลกใบใหญ่ของนายมด หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ